ลิซานโดร มาร์ติเนซ นี่แหละที่สมควรเป็นกองหลังของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมากที่สุด ผีแดง Station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งมีคนบอกว่าชายคนนี้ไม่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ เพราะเขาตัวเล็กจนเกินไป ครั้งหนึ่งมีคนบอกว่ายูไนเต็ดเซ็นใครมาทำไมเอานักเตะที่สูงแค่ 175 เซนติเมตรมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันบ่งบอกไปหมดแล้วว่าเขานี่แหละคือกองหลังที่น่ากลัวมากอีกหนึ่งคนในพรีเมียร์ลีกก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพักยก 118 มีครบจบในที่เดียวใจโชว์ add ไลน์ @pk118 ที่มุมขวาบนเลยครับ การเข้าที่หนักหน่วงการเอาหัวไปสู้กับเท้า การกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมที่กำลังถอดใจ ขึ้นโหม่งบอลได้ทั้งที่ตัวเล็กกว่า passion ที่มีอย่างมหาศาลในตัว นี่คือลิซานโดร มาร์ติเนซ ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องประตูของตัวเอง เขาไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเจ็บตัวอะไรขนาดไหน ถ้ามันหยุดการทำประตูของคู่แข่งได้ ไม่ว่าอะไรเขาพร้อมจะทำทุกอย่าง ขนาดรอยคีนอดีตกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องออกมาชื่นชมเขาไว้ว่าลิซานโดร มาร์ติเนซ คือความภาคภูมิใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขามีจิตใจที่เข้มแข็งอย่างมาก ในการที่ปกป้องประตูของเขา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากในการที่ได้เห็นกองหลังในยุคใหม่ เมื่อเขาสามารถครองบอลกับตัวเองได้ เขายังสามารถป้องกันประตูได้อีก ผมภาคภูมิใจกับเขาอย่างมากเลยล่ะ เห็นได้ชัดว่าเอริกเทนฮากกำชับมาร์ติเนซมาเป็นอย่างดี และมาร์ติเนซก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เขามี character ที่ดีมากๆอยู่ในตัว เขามีความกระหายในการป้องกันประตูเป็นอย่างมาก เราได้เห็นกันแล้วว่าเขามีประโยชน์ขนาดไหน เขายังเพิ่งมายูไนเต็ดได้ไม่นานด้วยซ้ำ เขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ยอดเยี่ยมอย่างมาก เขามี character ที่เหมาะสมในการเป็นกองหลังมากที่สุด เขาเป็นเด็กที่ทุกคนอยากให้เขาอยู่ในสนาม เมื่อคืนนี้คุณก็เห็นว่าไม่ว่าทีมจะนำ 2-0 หรือ 3-0 เขาก็ยังใจจดใจจ่อกับการป้องกันเป็นอย่างมาก แทนที่จะเป็นการเปิดเกมบุกเข้าใส่ เขาทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากที่สุด นี่คือสิ่งที่ตำนานอย่างรอยคีนยังต้องออกมาชื่นชมครับผม คงต้องบอกกันว่าจริงๆ ในตอนนี้การที่มีลิซานโดร มาร์ติเนซ เวลาลงสนามทีไรจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นอย่างมาก เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเขาก็สามารถทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างหลงรักเขาไปแล้ว เขาพิสูจน์ให้ทั่วโลกได้เห็นไม่ว่าคุณจะเกิดมาตัวสูงขนาดไหนมันไม่สำคัญ ขอแค่คุณมี passion มีความหิวกระหาย มีการฝึกซ้อมที่ดี คุณก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ลิซานโดร มาร์ติเนซยังเป็นนักเตะคนเดียวในพรีเมียร์ลีกที่สามารถโหม่งบอลทำประตูใส่อาร์เซนอลได้เป็นคนแรกในพรีเมียร์ลีก และเมื่อคืนที่ผ่านมายังสามารถช่วยทีมชนะฟอเรสต์ไป 3-0 เขายังได้รับรางวัล Man of the Match อีก จับบอลมากที่สุด 119 ครั้ง ส่งบอลมากที่สุด 103 ครั้ง เข้าสกัดสำเร็จ 5 ครั้ง ตัดบอลสวนกลับ 2 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่าน 9 ครั้ง ชนะการดวล 8 ครั้ง ส่งบอลเข้าเขตโทษ 6 ครั้ง เคลียร์บอลยาว 4 ครั้ง และชนะดวลกลางอากาศ 3 ครั้ง นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมอย่างมากสำหรับเมื่อคืน มันไม่แปลกใจเลยที่เขาจะคว้ารางวัล Man of the Match มาได้ และมาร์ติเนซยังกล่าวหลังจบเกมไว้ว่า ผมมีความสุขมากกับผลงานของทีมเรา เราเล่นกันได้ดีมากในวันนี้ แต่เราต้องปรับปรุง ผมมีความสุขจริงๆ เราแสดงให้เห็นการมีระเบียบวินัย เรามีสมาธิตลอดทั้งเกม เราต้องทำให้ได้แบบนี้เสมอ แล้วเหลืออีกหนึ่งเกมเพื่อที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ มาร์ติเนซคือกองหลังที่ขาดหายไปของยูไนเต็ดครับ เราไม่ได้เห็นกองหลังที่มีความหิวกระหายในการป้องกันขนาดนี้มานานมาก กองหลังที่มี passion มากกว่ากองหน้าที่ทำประตูได้ เขาอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น เขายังสามารถพาตัวเองไปอยู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ และผมเชื่อว่าหากเขารักษาฟอร์ม รักษา passion ของตัวเองได้ ในอนาคตเขาคืออีกหนึ่งตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับ นี่คือลิซานโดร มาร์ติเนซ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ